คลิปนี้ครูเจี๊ยบจะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการถอนเงินออกจากกระเป๋า Pocket เข้าบัญชีธนาคารเนาะทุกคนมาที่หน้าแอปศิวิไลนะคะครูเจี๊ยบจะจิ้มไปตรงนี้เนาะเข้าแอปศิวิไลไปแล้วว้าวทุกคนจะสังเกตเห็นว่า ยอดเงินในกระเป๋า Pocket นะคะของครูเจี๊ยบเพิ่มขึ้นมาแล้วจากเมื่อวานที่ครูเจี๊ยบทำการแปลงเงิน 200,000 จากตรงนี้นะคะ เข้ามากระเป๋า Pocket จะเข้ามาในวันนี้เนาะ ก็หลังจากหักค่า GP 37.45% ไปแล้วนะคะ มีเงินเข้ามาใน Pocket ครูเจี๊ยบเนี่ยแสนกว่านะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบจะทำการถอนสักประมาณ 60,000 บาทนะคะ เงินในกระเป๋า Pocket เนี่ย1 Pocket เท่ากับ 1 บาทเลยนะคะครูเจี๊ยบสามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารที่ครูเจี๊ยบได้ทำการ เข้าไว้ในระบบของศิวิไลนะคะ ก็เลื่อนมาที่ กดปุ่ม Home ลงไปค่ะ พอกดปุ่ม Home นะคะ จิ้มมาตรงคำว่าถอน Pocket ตรงนี้นะคะ จิ้มไปเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ อันนี้คือบัญชีธนาคารที่ครูเจี๊ยบได้ดีลไว้กับแอปศิวิไลเนาะทุกครั้งการถอนจะมีค่าธรรมเนียม 15 บาท ไม่ว่าจะถอนยอดเท่าไหร่ก็ตามนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบจะถอนยอดเงินอยู่ที่ 60,000 บาท นั่นเองค่าธรรมเนียม 15 บาทนะคะ ก็ถอนออกได้จริงก็ประมาณ 59,985 นั่นเองเดี๋ยวครูเจี๊ยบเติม 15 ไปเนาะเผื่อเป็นค่าธรรมเนียมยอดถอนจะได้เป็น 60,000 เต็มๆนั่นเองค่ะ และเราก็กดคำว่ายืนยันไปได้เลย ทุกคนจะดูประวัติการถอนสังเกตประวัติการถอนล่าสุดตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 845,090 บาทนะคะ เดี๋ยวครูเจี๊ยบจะมีประวัติถอนเพิ่มเข้าไปอีก 60,000 นะคะ หลังจากนี้เนาะ เราทำการกดยืนยันไปได้เลย เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณวันพรุ่งนี้นะคะ เงินก็จะเข้ามาที่ ธนาคารของครูเจี๊ยบตามบัญชีนี้ค่ะ 60,000 บาทนั่นเองจ้า อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ได้โหลดแอปศิวิไลและยังไม่ได้เข้ามาเล่นเกม Happy Fruity ในแอปศิวิไลนะคะ เชิญชวนทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะคะ เราจะได้มีเงินช้อปปิ้ง มีเงินถอนออกมาใช้จ่ายได้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ